คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเมื่อวานมีการประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจถกกันเรื่องภัยแล้งหนักมากเลย
ค่ะ
ไปพบกับคุณปิติพงษ์พึ่งบุญ ณ อยุธยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรครับ สวัสดีครับคุณปิติพงษ์ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผมเข้าใจว่าเมื่อวานที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจนั้นนะครับจะโฟกัสไปที่ภัยแล้งเฉพาะในลุ่มเจ้าพระยาเป็นหลักใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ พื้นที่ ปลูกข้าวในลุ่มเจ้าพระยาทั้งหมดมีอยู่เท่าไหร่ครับคุณปิติพงศ์ครับ
ประมาณ 7.45 ล้านไร่อะฮะพื้นที่ปลูกข้าวครับ
ค่ะ อืม
7.4 ล้านไร่นี่เฉพาะลุ่มเจ้าพระยานะฮะ
7.45ล้านค่ะ
ครับครับ
7.4 แล้วทีนี้เขาปลูกข้าวกันไปแล้วประมาณเท่าไหร่ครับ
เบ็ดเสร็จณตอนนี้ที่ปลูกไปแล้วหว่านไปแล้ว
ตอนนี้ ประมาณ4 ล้านไร่นะฮะ
4 ล้านไร่กลมๆนะฮะ
ประมาณ 4 ล้านไร่แต่ว่า มันแยกออกอย่างนี้ฮะว่า ปลูกไปก่อนวันที่จะประกาศขอให้ชะลอการเพาะปลูกเนี่ยประมาณ
ครับ
3.4 ล้านไร่
ครับ
3.4 ล้านไร่ปลูกไปก่อนแล้ว
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย
เพิ่มอีก
ก็มีการปลูกเพิ่มอีกประมาณ500,000 ไร่
สัก500,000ไร่ก็
อืม
ครับ
รวมกลมๆก็คือสัก4 ล้านไร่
4 ล้านครับครับ
ทีนี้เราประกาศเรื่อง ขอความร่วมมือเรื่องการปลูกเพราะจะมีภัยแล้งอะไรประมาณเราประกาศไปในช่วงไหนครับคุณปิติพงษ์ฮะ
เมื่อเดือนที่แล้วฮะ
อ๋อเมื่อเดือนพฤษ
พฤษภาที่ผ่านมา
ครับ ครับครับ
เข้าใจว่าปลายเดือนพฤษภานะฮะ
ครับครับ
อืม
ประมาณนั้นนะครับ
แต่มีปลูกเพิ่มอีกประมาณ500,000ไร่
ครับ ครับ
ค่ะ
สถานการณ์ที่ปลูกไปแล้ว400,000ไร่นี่ ที่น่าเป็นห่วงจริงๆเนี่ย สักขนาดไหนใน4ล้านไร่ที่มันปลูกไปแล้วนะฮะ
ค่ะสภาพ
ตัวเลขที่ได้มาเนี่ยที่มันอาจจะมีปัญหานี่ประมาณ 800,000 ไร่กว่าๆครับ
เอา 850,000
800,000
ครับใน4 ล้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอ๊ะ
ครับ
ก็น่าจะไม่ก็น่าจะนิดเดียวนะแต่ทำไมภาพหรือว่าข่าวที่ออกมามันดู
มันวิกฤตไปหมด
ภัยแล้งนะมันวิกฤตมันขยายวงมันจะกระทบเยอะถึงขนาดนั้นได้
อืมมันดูวงกว้างกว่านี้
คงจะมี2จุดนะฮะ
ครับ
จุดที่หนึ่งเนี่ย ฝนมาล่า
อือฮึ
ในประเทศไทยเนี่ยมัน ปลูกข้าวฤดู นาปีเนี่ยประมาณ 55-60 ล้านไร่แล้วแต่
ครับ
ค่ะ
ในเจ้าพระยาเนี่ยที่ในเขตที่วางแผนไว้เนี่ยประมาณ
ครับ
7.45 ล้านไร่
ครับ
อืม
แต่นี้ ส่วนที่เพาะปลูกนอกเหนือจากลุ่มเจ้าพระยาเนี่ย
อือฮึ
ก็ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะล่าไป
อือฮึ
อืม
กว่าลุ่มน้ำเจ้าพระยา
ตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
ในภาคใต้ก็ยิ่งล่าไปอีก
ครับ
แม้แต่แม่กลองซึ่งยังอยู่ฝั่งตะวันตกเนี่ยก็ปลูกช้ากว่าทางลุ่มเจ้าพระยา
ครับ ครับ
สาเหตุที่ลุ่มเจ้าพระยานี่ปลูกก่อนก็เพราะว่ามันมีระบบการชลประทานอยู่
ครับ
อืมค่ะ
เพราะนั้นจะปลูกก่อนคนอื่นเขา
ครับ
ค่ะ
ทั้งสิ้น
อือฮึ
อืม
ทีนี้พอฝนมันล่าไปด้วยเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
อาการตื่นตระหนกนี่ก็ เกิดทั่วไปหมด
อ๋ออือฮึ
ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย ทางนักอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็บอกไว้นานแล้วว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
ฝนทั้งหมดรวมนะทั่วประเทศเนี่ยจะลดไปประมาณ
ครับ
10%
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
อือฮึ
แต่ช่วงของฝนเนี่ยมันจะเลื่อนไปเริ่มต้นประมาณเดือนสิงหาคม
อ๋อ
อืม
มันจะช้าถึงสิงหาครับ
กรกฎาคมสิงหาคม เลื่อนไปเยอะแล้วก็
ครับ
เสร็จแล้วก็จะไปเป็นปกติตอนประมาณต้นเดือนพฤศจิกายน
ครับ
ก็หมายความว่าฝนเนี่ยมันจะเหลือช่วงเดียว
อือฮึครับ
เดิมนะจะตกตั้งแต่เดือนพฤษภา
ครับ
ค่ะ
แต่นี้ <coughs> ผมเองก็พยายามที่จะบอกว่า ควรจะต้องรับรู้เรื่องนี้แต่ไม่ใช่ตื่นตระหนก
ครับ
อืม
เพราะว่าพื้นที่นอกเขตชลประทานเนี่ยก็ปลูกครั้งเดียวอยู่ดี
ครับ
ค่ะ
ในเขตชลประทานเนี่ยอาจจะปลูก2 ครั้งหรือมากกว่า2 ครั้ง
ครับ
ปีนี้ก็จะปลูกได้สักครั้งเดียวนอกจากจะมีน้ำมาเยอะแยะเลย
ครับ ประมาณนั้นนะครับ
ก็เป็นอย่างนี้ฮะ
อือฮึ
ประการที่สองก็คือ ในพื้นที่เขตชลประทานเนี่ย การบริหารจัดการน้ำเนี่ยเราบริหารจัดการน้ำ โดยส่งน้ำมาทางด้านเจ้าพระยาตอนบนคือแถวพิจิตรพิษณุโลกอะไรแถวนั้นก่อน
ครับ
เพื่อป้องกันน้ำหลาก
อือฮึครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าธรรมดาเดือนสิงหากันยาเนี่ยน้ำมันจะเริ่มหลากแล้วนะ
อือฮึครับ
นอกจากปีนี้ซึ่งน้ำมันไม่ค่อยหลากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องปล่อยน้ำส่วนหนึ่งเนี่ยให้คนที่อยู่เจ้าพระยาตอนบนคือแถวพิษณุโลกแถวพิจิตรนั้นเนี่ยปลูกก่อนขณะนี้เขาปลูกไปเยอะแล้ว
ครับ
อื
ครับ
มค่ะ
นะ ส่วนเจ้าพระยาตอนล่างเนี่ยเราค่อยมาให้ปลูกทีหลัง
อือฮึ
ก็คือประมาณเดือนพฤษภาคมซึ่งเข้าฤดูฝน
ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นน้ำส่วนหนึ่งเนี่ยก็เอาไปใช้ทางภาคเหนือตอนบนแล้วแต่ภาคกลางตอนบนแล้วเสร็จแล้วก็เก็บไว้ใช้ตอนภาคกลางตอนล่างซึ่งขณะนี้เนี่ย
ครับ
พอฤดูกาลผ่านไปเนี่ยก็ปรากฏว่าฝนเนี่ยที่ควรจะตกตั้งแต่เดือนพฤษภาก็ไม่ตก
ครับ
และตกน้อยมากนะฮะไม่ถึง 50% นะ
ครับ
ค่ะ
อืมอืม
ก็เลยต้องเลื่อนพื้นที่เพาะปลูกออกไป
ครับ
อืม
พื้นที่เพาะปลูกที่เลื่อนเนี่ยประมาณ 3.4 ล้านไร่ครับ
ครับประมาณนั้น ถ้าจะนับเป็นวิกฤตก็ต้องรอสักปลายกรกฎาต้นสิงหาฝนจะมาหรือไม่ถ้าฝนไม่มานั่นวิกฤตตัวจริงขณะเนี้ยมันแค่ฝนทิ้งช่วงเฉยๆถามว่าเป็นปัญหาไหมมันก็เป็นแต่จะเป็นวิกฤตหรือไม่แต่ถ้าจะเป็นวิกฤตหรือไม่
ครับ ครับ ก็เป็นฮะเป็น ครับ
ต้องดูอีกที
ต้องรอปลายกรกฎาต้นสิงหาถ้าถึงตอนนั้นฝนยังไม่มาอีกอันนั้นแหละวิกฤต
กรกฎา
ครับ
จริง
อืม
มันจะเป็นวิกฤต ที่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยน้ำเนี่ยผมได้เคยเรียนไว้แล้วว่ามันใช้3อย่างนะฮะ
ๆครับ
อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการอุปโภคบริโภค
ครับ
อย่างที่สองก็คือเรื่องของการผลักดันน้ำเค็มแล้วก็รักษาระบบน้ำนั่นก็เรียกว่า
ครับ
อืม
สิ่งแวดล้อมนะฮะ
ครับ
แล้วก็อันสำคัญที่สุดอันหนึ่งก็คือเรื่องภาคเกษตร
ครับ
ทีนี้ถามว่าจะวิกฤตหรือไม่เนี่ย เราก็ได้คำนวณว่าน้ำที่จะใช้ ทั้ง3ประเภทเนี่ย จะ มีความปลอดภัยในระดับไหน ถึงเดือนเมษายนปีหน้านะไม่ใช่ปีนี้
ครับ
ค่ะ
ต้องมองข้ามช็อต
เพราะฉะนั้นน้ำส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องประหยัดไว้เพื่อทั้ง3อย่าง
ครับ
อืม
ปีนี้ก็ต้องลดลงเพราะฉะนั้นพื้นที่ไอ้ 3.4 ล้านไร่เนี่ยโอกาสที่จะส่งน้ำก็แทบจะไม่มีเลย
อืม ครับ
อันนี้ถ้าถามว่าจะวิกฤตหรือไม่เนี่ยถ้าฝนไม่มาตอนเดือน กรกฎาคมต่อสิงหาคมเนี่ยก็คงมีปัญหา
อืมมหาศาลเลย
นะแต่จะไม่
อืม
น่าเสียดาย
ค่ะ
น่าเสียดาย ก็จริงๆนะ
ได้เท่าที่ได้เราอัดเทปไว้
ได้ เอาได้เท่าที่ได้แล้วกัน
อืม
วันนี้ไม่มีอะไรทิ้งท้ายเพราะว่าอาการหมาแก่มันกำเริบนะครับ
ไปพักผ่อนซะ
ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
ไป
วันนี้หมดเวลาแล้วก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ